โดนเยอะครับ แต่ว่าต้องโดนในสิ่งที่เราไม่เคยรู้นะ ต้องโดนในสิ่งที่เราไม่รู้ครับ นะครับผม เพื่อนๆจะสังเกตนะครับ ของปลอมจะไม่เหมือนนี้ ของปลอมเนี่ยคือของเขาจะ อ่ารูปร่างจะไม่ไม่ได้นะครับ อันนี้นะครับดูพิมพ์นะครับ ล่ำนะครับ มีไหปลาร้านะครับนะดูซอกแขนครับ ล่ำแน่น จริงๆแล้วผ้าคมนะครับ เห็นไหมครับ ที่หน้าอก อ่า จู่ๆก็เปลี่ยนโฟกัสนะครับ อ่า ที่หน้าอกเห็นไหมคมนะครับ พิมพ์ของเขาคมครับ นี่ครับ ถึงพระใช้ช้ำเห็นไหมครับ แก้มตอบ นี่หน้าแบบนี้คือหน้ากะโหลกนะครับ แก้มตอบเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ The Mask ป่ะหนัง The Mask เมื่อก่อน หรือว่า Iron Man ดีนะครับ นะ หน้าตาเป็นแบบนั้นเลย เห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับ ของเขาคมนะครับ ของแท้คมนะครับ ถ้าเราไปดูว่าตานู้นใหญ่กว่าตานี้ ตานี้ใหญ่กว่าตานั้น โอ้โห ผมว่าจำยากมากนะครับ เพื่อนๆนะครับ ช่องเราใช้วิธีง่ายๆนะครับ เพราะจริงๆแล้วเวลาเราไป